สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมช่างหยัดนะครับช่างหยัดศรีสะเกษช่างหยัด NSR นะครับร้านอยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษออกจากตัวเมืองมา 12 กิโลนะครับเพื่อนๆรับชมผ่าน YouTube Channel ก็เบอร์โทรเบอร์ไลน์ใต้คลิปได้เลยนะครับ รับชมผ่านเพจก็เบอร์โทรหน้าเพจได้เลยนะครับเพื่อนๆโทรมาอาจจะรับสายช้าหน่อยเวลาทำงานนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผมก็ เดี๋ยวมาดูคันนี้ครับวันนี้ เดี๋ยวพามาดูคันนี้ คันนี้เป็น nsr150 SP แท้นะครับ ลูกค้าจากอยุธยานะครับ ขอบคุณพี่ชายใจดีจากอยุธยาด้วยนะครับ คันนี้ผมไปรับมานะครับ ก็ คันนี้มีปัญหาหลายอย่าง สตาร์ทไม่ติดไฟไม่ดี น้ำมันรั่วซึมแคร้งร้าวอะไรต่างๆนะครับ หลายหลายอย่างมากเลยนะผ่าเครื่องออกมาก็ เกียร์ไหม้น้ำเข้าแคร้ง ลูกปืนต่างๆ ไปหมดเลยนะฮะ เอาเป็นว่าง่ายๆเลยเครื่องคันนี้โทรมนะครับโทรม นะครับ ก็ overhaul เครื่องไปในเราควบคุมให้อยู่ในงบ เพราะว่าเราจะทำให้มันอยู่ในงบนะครับ เพราะว่า พี่ชายเจ้าของรถก็อายุเยอะแล้วก็ไม่ได้ขับเร็วอะไรนะ ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูอะไหล่เก่าที่ผมเปลี่ยนไปนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อันนี้ใช้เป็น balancer RRW แล้วก็กลึงไล่เบานะครับ ผมลงคลิปไว้อยู่นะครับแกนปั๊มน้ำก็ซ่อมให้นะครับ ไม่ได้เปลี่ยน นะครับ เพราะว่า ราคาแพงและหายากด้วยนะครับ มือสองก็ มันต้องลุ้นนะฮะดูเพื่อนๆดูท่อน้ำ3เส้นเปลี่ยนใหม่นะครับ ลูกปืน นะลูกปืนข้างข้อ ซ้ายขวาปลายก้าน balance ซ้ายขวาแล้วก็ ราวสเตอร์ซ้ายขวา เพราะว่ามันไหม้นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูราวสเตอร์ทำไมผมถึงเปลี่ยนลูกปืน นะฮะดูครับ ไม่ได้เปลี่ยนทุกตัวนะ ถ้าเปลี่ยนทุกตัวนี่ก็จะเยอะเลย นี่เห็นไหมครับ ครับมันไหม้นะฮะ ฟันมันเหลืออยู่ก็จริงนะครับ เห็นไหมครับ มันไหม้นี่พยายามเจียว่าจะใช้นะฮะมันใช้ตัวนี้นะครับ มันใช้ไม่ได้ดูมันไหม้ แผ่นคลัตช์นะครับ แล้วก็พวกซีล 12 ตัว ก้านลูก แหวนสลักกิ๊บล็อกต่างๆ ก็เปลี่ยนนะครับ มันพวกก้ามปูก็เปลี่ยนนะพวกก้ามปูเกียร์ชุดเกียร์ราวเกียร์ราวคลัตช์ดู นะเพื่อนๆเยอะแยะไปหมดนะครับแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ด้วย ลูกยางหัวถังนะฮะลูกยางถังน้ำมันเปลี่ยนนะครับ สาย 2T เปลี่ยนนะครับ สายไฟ off run เปลี่ยน ปลั๊กกล่องไฟเปลี่ยนนะครับ สายไฟ off run พวกสายเกียร์ว่างอะไรต่างๆ บางอย่างก็พี่ชายเป็นคน ส่งมาด้วยนะฮะนี่พวกสายไฟ balancer ก็ใช้เป็นของตากลมเปลี่ยนไป กลึงไล่เบาเอา แล้วก็ เอาง่ายๆเครื่องลูกนี้โทรมนะฮะแล้วก็ทำยาก คันนี้เปลี่ยนแคร้งซ้ายด้วยนะครับ แคร้งซ้าย เบ้าลูกปืนหลวม พอดีพี่ชายส่งแคร้งมาก็ประหยัดไป แต่ว่าเราก็ต้องล้างใหม่ รื้อใหม่ เอาง่ายๆ เรารื้อจากอีกตัวหนึ่งมาใส่อีกตัวหนึ่งเราก็ต้องทำสองงานนะสองงานนะครับ ค่าแรงอาจจะ อย่าเยอะเยอะกว่า การที่เราทำเครื่องตัวเดียวหน่อยนะฮะ ก็ประหยัดลงดีกว่าเราไปซื้อนะฮะก็จ่ายเป็นค่าแรงไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็เครื่องลูกนี้ถือว่าโทรมอยู่ทำยากมากนะเครื่องลูกนี้ทำยากมากนะครับ ทำยากนะครับเราต้องล้างแล้วก็เปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ เครื่องลูกนี้จะ เสื้อฝามันเสื้อสูบมันมีรอยลูกติดนะเราไปขัดก็ขัดได้นิดหน่อยขัดเยอะมันจะหลวมนะครับส่วนเสื้อฝาอีกตัวพี่ชายส่งมามัน ขอบบนมันสึกเยอะนะใส่ไปมันจะชนแหวนจะแหวนหักเดี๋ยว มันแล้วมันจะดังแบบ ดังน่ากลัวตัวนั้นนะตัวนี้ก็จะดังเหมือน balancer หรือแบบ เสียงลูกติดอะไรแบบดังนิดหน่อยนะไม่ได้ดังแบบน่ากลัว ตัวนี้ก็เลยตัดสินใจใช้ตัวนี้นะเดี๋ยวฟังเสียงกันนะ คันสตาร์ทน่าจะเป็นของเทียมนะเดี๋ยวผมแก้ไขให้นะ ตัวนี้มันสตาร์ทแล้วมันไม่เด้ง เดี๋ยวรอบขึ้นหน่อยนะครับเพื่อนๆ เครื่องเย็น เดี๋ยวดึงโช้คหน่อย เครื่องเย็น นะครับ โอเค เครื่องเย็น ก็เสียงเครื่องก็ประมาณนี้ครับก็เงียบกว่าเดิมเยอะแยะเป็นแบบคนละเรื่องเลยแต่มันก็ยังมีดังอยู่นะครับเพราะว่าลูกเสื้อสูบมันมีรอยติด ก็ขัดได้นิดหน่อยขัดเยอะไม่ได้เดี๋ยวหลวมนะครับ แล้วก็มีเสียงคลัตช์บ้างนะแล้วก็มี balancer หอนบ้างเพราะว่าเป็น balancer เก่า ไม่ได้ซื้อใหม่ไม่ได้เบิกนะแล้วก็เรา ทำให้มันอยู่ในงบประหยัดนะครับก็ประมาณนี้ ระบบวาล์วอะไรต่างๆก็เช็คให้ใหม่ เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คโทรศัพท์ก่อนเหมือนโทรศัพท์มันไม่ค่อยดี โอเคโทรศัพท์ไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าติดขัด กระตุกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเหมือนวันนี้โทรศัพท์มันไม่ค่อยดีเรามาดูรอบกันครับเสียงเครื่องก็ประมาณนี้นะ โอเคก็จูนให้เรียบร้อยนะครับเสียงเครื่องดังหน่อยนิดๆหน่อยๆแต่ไม่เยอะพอรับได้นะครับ ก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้นะฮะภายในงบที่เราคุยกัน รวมค่าแรงด้วยนะครับทำระบบไฟเช็คระบบไฟต่างๆแล้วก็เครื่องด้วยแล้วก็แก้ไขจุดเสียแคร้งอะไรต่างๆนะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับคันนี้ก็เรียบร้อยครับผมก็ส่งงานพร้อมกลับบ้านนะครับก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆวันนี้โทรศัพท์ อัดคลิปไม่ค่อยดีคลิปอาจจะตัดรวบรัดหน่อยนะครับเหมือนมันกระตุกนะฮะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆความร้อนก็เช็คให้เรียบร้อยไม่ขึ้นนะน้ำไม่ดัน ไปขี่ test แล้วนะครับ ผ่านนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณ ลูกค้าทุกๆท่านแล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็พี่ชายเจ้าของรถนะครับ ที่ไว้วางใจส่งรถมาทำอันนี้ก็สตาร์ทง่ายครับผมทีเดียวติด นะฮะ แล้วก็เครื่องเสียงเครื่องก็เงียบกว่าเดิมเยอะนะเดี๋ยวดูระบบไฟถ้าคลิปตัดไปยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ไฟเลี้ยวอันนี้ใช้เป็นรีเลย์แต่งมามันก็จะกระพริบเร็วนะครับ ซ้ายครับ แต่ครับ อันนี้ผมเดินสายไฟให้ใหม่ด้วยนะครับ ให้มันถูกที่ถูกทางเพราะว่าฝั่งนู้นมันจะมีสายคลัตช์สายสวิตช์แฮนด์สายกุญแจมันจะพันกัน ผมก็เดินเอามาฝั่งนี้ให้มันถูกต้อง แล้วก็เปลี่ยนสายออฟไลน์